สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะวันนี้รายการคนสู้โรคเรายังคงย้ำเรื่องของการป้องกันโรคมะเร็งกันอยู่นะคะที่สามารถทำได้ด้วยการไปตรวจคัดกรองค่ะซึ่งคุณผู้ชมสามารถใช้สิทธิ์ตามระบบหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าในการไปตรวจคัดกรองมะเร็งได้หลากหลายประเภทนะคะหนึ่งในนั้นก็คือมะเร็งปากมดลูกนะคะและที่สำคัญค่ะยังมีสิทธิในการรักษาตามระบบนี้ด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรักษากายและการเยียวยาใจกับโครงการมิตรภาพบำบัดนะคะติดตามกันในช่วงสนทนาแต่ว่าตอนนี้ค่ะไปฟังประสบการณ์ตรงจากผู้ที่เคยผ่านการต่อสู้กับโรคมะเร็งมาแล้วกันก่อนค่ะ
คือตอนแรกที่คุณหมอแจ้งว่าเราเป็นไวรัสตับอักเสบบีเนี่ยคือ ตอนนั้นน่ะเขาพูดเหมือนว่าผมเป็นแค่พาหะเราไม่ได้เป็นตับอักเสบบีเพราะฉะนั้นตอนนั้นเนี่ยคือผมไม่ได้รู้สึกอะไรนะครับแต่พอได้มีโอกาสเข้ามาในส่วนของโครงการคัดกรองมะเร็งเซลล์ตับในผู้ป่วยตับอักเสบบีตับอักเสบเรื้อรังนะครับของพระหญิงจุฬาภรณ์นะครับเรากังวลตรงที่โรคนี้มีโอกาสพัฒนาไปสู่การเป็นมะเร็งตับได้นะครับถ้าเราไม่ได้ดูแลตัวเอง
แม้จะรู้ว่าอาการป่วยที่เป็นอยู่นั้นมีความเสี่ยงต่อการเกิดโรคมะเร็งตับได้สูงกว่าคนปกติแต่ความกลัวและกังวลต่อโรคร้ายของนายเบนซ์กลับกลายเป็นความเข้าใจและปรับเปลี่ยนการใช้ชีวิตที่เน้นการใส่ใจสุขภาพมากขึ้น ในทุก สามถึงหก เดือนเขาต้องเข้ารับการตรวจสุขภาพด้วยการอัลตราซาวด์ช่องท้องส่วนบนเพื่อตรวจสภาพการทำงานของตับ เนื่องจากผู้ป่วยไวรัสตับอักเสบบีที่เกิดจากพันธุกรรมจะมีโอกาสหายขาดจากโรคนี้ได้ยาก การติดตามเพื่อตรวจหาความผิดปกติอย่างสม่ำเสมอจึงเป็นสิ่งที่สำคัญ
ถึงแม้เราอ่ะอาจจะโชคไม่ดีที่เราเป็น ไวรัสตับอักเสบบีเรื้อรังนะครับแต่เราอย่าไป เหมือนกับว่าจมอยู่กับความรู้สึกเช่นนั้นนะครับเราเปลี่ยน มาดูแลตัวเองดีกว่านะครับตอนนี้คือพี่ก็ปรับในส่วนของการออกกำลังกายนะครับการทานอาหารนะครับโดยเน้นไปยังผักนะครับผลไม้ที่มากขึ้นการออกกำลังกายที่สม่ำเสมอนะครับก็คือโดยปกติพี่จะวิ่งในช่วงตอนเย็นๆนะครับอย่างน้อยคือ สี่สิบ นาทีขึ้นไปนะครับวิ่งจ็อกกิ้งช้าๆนะครับไม่ต้องเร็วมากนะครับเพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยได้ออกกำลังนะครับผม
มะเร็งเป็นโรคที่เกิดจากเซลล์ของร่างกายผิดปกติใน ดี เอ็น เอ หรือสารพันธุกรรมส่งผลให้เซลล์มีการเจริญเติบโตและแบ่งตัวเพิ่มจำนวนเซลล์อย่างรวดเร็วและมากกว่าปกติจึงอาจทำให้เกิดก้อนเนื้อผิดปกติและในที่สุดจะทำให้เกิดการตายของเซลล์ในก้อนเนื้อนั้นและถ้าเซลล์พวกนี้เกิดอยู่ในอวัยวะใดก็จะเรียกชื่อมะเร็งตามอวัยวะนั้น ดังนั้นผู้ที่ป่วยและตรวจพบมะเร็งในระยะแรกจะมีโอกาสรักษาให้หายขาดได้ค่ะ จากโครงการศึกษาและบำบัดโรคมะเร็งเซลล์ตับและท่อน้ำดีในอำเภอบ้านหลวงจังหวัดน่านภายใต้โครงการการเข้าถึงการรักษาที่มีคุณภาพของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์ทำให้ผู้ป่วยมะเร็งสองท่านนี้รอดพ้นจากโรคร้ายได้หายขาดเนื่องจากเข้ารับการตรวจคัดกรองหาความเสี่ยงของการเกิดโรคมะเร็งและพบว่าทั้งคู่มีความผิดปกติของเนื้อร้ายในท่อน้ำดี
ก็เมื่อวันที่ วันที่ห้าครับวันที่ห้าของเดือนตุลาฮะ ปีที่แล้วเนี่ยมีโครงการคัดกรองเข้าไปตรวจที่ในอำเภอบ้านหลวงผมก็เลยสมัคร สมัครไปตรวจพอดีหมอบอกว่า ผมมีจุดอะไรไม่รู้ที่ท่อน้ำดี ผมก็คิดว่าเอ๊ะน่าจะเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นเนื้องอกธรรมดา ผมก็ยังไม่รู้ แต่ว่าพอดีส่งตรวจจริงๆหมอก็บอกว่าเป็นมะเร็งในท่อ ท่อน้ำดีครับ แล้วก็นัดผมไปผ่าตัดมาผ่าตัดที่โรงพยาบาลของจุฬาภรณ์แต่ผ่าตัดแล้วเมื่อวันที่สิบสาม ธันวาปีที่แล้วปลายปี แล้วเดี๋ยวนี้ผมได้เดือนกว่าแล้วผมหายแล้ว
เนี่ยนั่นไม่รู้ว่าเป็น พอมีโครงการไปกวดป้าก็ไปกวดเลยเจอ ว่า เป็นก้อนในตับ ใน ท่อน้ำดี
ก็คุณกรองพลเนี่ยเป็นระยะที่เป็นระยะเริ่มต้นมากๆเลยค่ะ การตัดถุงน้ำดีออกไปเนี่ย น่าจะหายขาดเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ เป็นโชคดีของคนไข้ที่มีโครงการ คัดกรองโรคมะเร็งเซลล์ตับแล้วก็ท่อน้ำดี ซึ่งซึ่งถ้าเกิดไม่มีโครงการนี้เนี่ย ผู้ป่วยจะเข้าถึงบริการได้ยากมาก เพราะว่าผู้ป่วยที่จะเป็นต้องผ่าตัดเนี่ยต้องไปรักษาที่เชียงใหม่อะค่ะ โรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่ค่ะ ซึ่งรับผิดชอบผู้ป่วยจำนวนมากก็คือ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือค่ะ
ถึงแม้ว่าโรคมะเร็งจะเป็นโรคที่ร้ายแรงแต่มะเร็งที่เป็นกันมากทั้งในเพศชายและเพศหญิงในประเทศไทยเช่นมะเร็งลำไส้ใหญ่และทวารหนักมะเร็งปากมดลูกมะเร็งเต้านมและมะเร็งต่อมลูกหมากล้วนสามารถป้องกันและตรวจพบได้ก่อนตั้งแต่ในระยะแรกซึ่งสามารถรักษาให้หายขาดได้นะคะ ดังนั้นการเข้ารับการตรวจสุขภาพประจำปีโดยละเอียดเพื่อตรวจหาความผิดปกติในร่างกายจึงเป็นสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งค่ะ สำหรับผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งรวมไปถึงครอบครัวด้วยนะคะมีหลายเรื่องที่จะต้องกังวลไม่ว่าจะเป็นความทุกข์จากความทรมานของโรคที่เป็นอยู่นะคะและที่สำคัญก็คือเรื่องค่าใช้จ่ายในการรักษาค่ะที่ต้องใช้เงินจำนวนมากทีเดียวนะคะและมีข้อสงสัยว่าสิทธิ์บัตรทองนั้นจะสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยกลุ่มนี้ได้อย่างไรบ้างค่ะวันนี้เรามีผู้ที่จะมาไขข้อข้องใจนะคะท่านคือนายแพทย์รัฐพลเตรียมวิชานนท์นะคะผู้อำนวยการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติค่ะค่ะสวัสดีคุณหมอนะคะ
ดีครับ
ค่ะกับข้อข้องใจเรื่องของมะเร็งกับสิทธิการรักษาในปัจจุบันนี้ค่ะครอบคลุมมะเร็งชนิดไหนบ้างคะ
ครับขอเรียนหลักการนะครับว่า
ค่ะ
บัตรทองหรือเท่าเล็กสั้นๆว่าบัตรสามสิบบาทนี่นะครับ
ค่ะ
ในหลักการปัจจุบันและครอบคลุมได้ทุกเรื่องแหละครับในเรื่องของมะเร็งนะครับก็จะมีข้อรายละเอียดแตกต่างในเรื่องของวิธีการรักษาแค่นั้นเองนะครับแต่โดยในหลักการรวมแล้วเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณหมอวินิจฉัยนะครับว่าเป็นมะเร็งก็สามารถที่จะใช้สิทธิ์บัตรหลักประกันสุขภาพทั่วหน้าได้ครับ
คือมะเร็งทุกประเภทเลยนะคะทุกวันนี้อยู่ในการคุ้มครองของสิทธิบัตรทองแล้วนะคะแต่ว่ามันก็แตกต่างกันไปที่วิธีการรักษาใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอ่อเรียนอย่างนี้ครับว่าในคนไข้มะเร็งแต่ละประเภทนะครับมีวิธีการรักษาที่แตกต่างกัน นะครับการรักษาหลักๆของมะเร็งก็คือการ ให้ยาเคมีบำบัด นะครับการผ่าตัดและก็การฉายแสงนะครับซึ่งสามเรื่องนี้สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติได้ครอบคลุม เรื่องการรักษาไว้นะครับรวมถึงเรื่องมะเร็งไขกระดูกซึ่งมักจะเกิดขึ้นกับในในเด็กนะครับอันนี้ก็เป็นโครงการที่เราศึกษาร่วมกันกับผู้เชี่ยวชาญนะครับในการปลูกถ่ายไขกระดูกนะครับในการที่จะรักษาเรื่องมะเร็งเม็ดเลือดต่างๆครับ
ค่ะ อ๋อค่ะคุณหมอคะอย่างสรุปแล้วก็คือวิธีการรักษาพื้นฐานเนี่ยสามารถครอบคลุมได้
ครับ ใช่ครับ
ยังมีวิธีการอื่นๆอะไรที่มันเป็นนวัตกรรมเทคโนโลยีที่ยังรอการพิจารณาอยู่บ้างไหมคะ
ครับ มักจะมีคำถามโดยทั่วไปครับว่ายาเคมีบำบัดที่บัตรทองให้เนี่ยมันได้ผลจริงหรือเปล่ามันดีจริงไหมนะครับก็ขอเรียนว่า ในในวิธีการทำงานของบัตรทองเราจะกำหนดนะครับว่ายาสูตรมาตรฐานนะครับโดยแพทย์ผู้เชี่ยวชาญจากทุกที่นะครับในแต่ละสาขาของมะเร็งนะครับ เจ็ดแปด สาขาเนี่ยมาตกลงร่วมกันครับว่ายามะเร็งประเภทใด เหมาะและก็สมควรที่จะใช้เป็นยาหลักแห่งชาติ
อืม
ใช้สำหรับทุกๆคนนะครับ ทีนี้มันก็อาจจะมีสำหรับบางท่านซึ่ง มีความประสงค์อยากจะได้ยาซึ่งนอกเหนือจากสิทธิประโยชน์ที่กำหนดอันนั้นก็เป็นสิ่งที่อยู่อยู่อยู่นอกการควบคุมนะครับ
ค่ะ
หรืออาจารย์แพทย์อาจจะมองว่ายาบางชนิดเหมาะสำหรับบางคนนะครับก็เป็นการตัดสินใจของอาจารย์นะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายนะครับจะมาจากส่วนใดบ้าง ถ้าเป็นโครงการที่โรงพยาบาลดูเรื่องยานะครับ อาจจะช่วยนะครับผู้ป่วยในเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับหรือบางส่วนคนไข้ที่สามารถจ่ายได้เองนะครับอันนั้นก็เป็นสิ่งที่ในรายละเอียดนะครับขอเรียนว่าในหลักการแล้วเนี่ย สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติเราวางแผนเรื่องการครอบคลุมเรื่องยารักษามะเร็งไว้เกือบทุกชนิดแล้วครับครับ
ค่ะนะคะอย่างถ้าจะให้อธิบายลงรายละเอียดลงไปกับการที่เราครอบคลุมการรักษาในวิธีการพื้นฐานนั้นแปลว่าเป็นเพราะว่าเราครอบคลุมในวิธีการที่เป็น ทั่วประเทศแบบนี้ใช่ไหมคะวิธีการมาตรฐานทั่วประเทศ
ใช่ครับ
ค่ะ
อยากจะให้เข้าใจหลักนิดนึงครับว่าในการรักษาผู้ป่วยมะเร็ง
ค่ะ
ที่ หลายท่านก็คงเข้าใจนะครับว่า เป็นเรื่องที่คนเป็นกันเยอะขึ้น
ค่ะ
และทุกวันนี้เราก็พบว่าคนใกล้ชิดของเราเองก็เป็นมะเร็ง นะครับ ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามเราทุ่มเทงบประมาณทั้งหมด นะครับเอาไปรักษา โดยไม่ได้คำนึงถึงต้นทุนการจัดการต้นทุนค่าใช้จ่าย นะครับประเทศเราจะเสียทรัพยากรตรงนี้ไปเยอะมากบางเรื่องไม่จำเป็นเพราะยาที่รักษาล้วนเป็นยาที่ต้องนำเข้านะครับเป็นยาที่เทคโนโลยีที่เราต้องต้องนำเข้าจากต่างประเทศนะครับเพราะฉะนั้น เราจึงมีหน่วยงานนะครับที่ประเมิน เรื่องของวิธีการว่าอันไหนเป็นเรื่องที่เหมาะสมผู้เชี่ยวชาญดูแล้วใช้สำหรับได้ทั่วๆไปนะครับผมจะเปรียบเทียบง่ายๆอย่างนี้ครับว่าเหมือนกับเรากำลังจะเดินทางครับ สมมติเราเป็นมะเร็งจะต้องเดินทางไปสู่เป้าหมายคือการรักษาให้หายนะครับถ้าเป็นเครื่องบินก็มีสามชั้นใช่ไหมครับ
ค่ะ
มีชั้นธุรชั้นประหยัด
ค่ะ
ชั้นธุรกิจและก็ชั้น first class รัฐบาลไม่มี ความสามารถในการจ่ายให้ทุกคนนั่ง first class ได้แน่เพราะนั่นแปลว่าถ้าเราจ่าย first class ให้จะมีคนที่ไม่ได้ไปเครื่องบินกับเราอีกเยอะ นะครับเพราะฉะนั้นวิธีการก็จะต้องเฉลี่ยนะครับเอาพื้นฐานที่ทุกคนไปได้ด้วยกันทั้งหมด นะครับส่วนใครที่มีความสามารถ จะจะเพิ่มเติมอันนั้นก็เป็นอีกอีกเรื่องหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราเข้าใจหลักตรงนี้นะครับ ข้อขัดแย้งเรื่องว่าทำไมคุณหมอให้ยาตัวนี้ยาตัวนี้ดีหรือไม่ดี ขอให้มั่นใจผู้รักษานะครับว่าผู้รักษาได้ตัดสินใจในสิ่งที่ดีที่สุดร่วมกันกับผู้ป่วยนะครับ
ค่ะ ค่ะแต่ว่าสิทธิ์บัตรทองนั้นไม่ได้ครอบคลุมแค่เรื่องของการรักษาเท่านั้น
ใช่ครับ
นะคะสำหรับมะเร็งเนี่ยรวมไปถึงการคัดกรองด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ในเรื่องของความเจ็บป่วยนะครับผมเชื่อว่าทุกคนไม่อยากเป็นมะเร็งแน่นอน นะครับไม่มีใครอยากจะเจอกับโรคนี้นะครับ ผมคิดว่าหลักการที่สำคัญเรื่องหนึ่งก็คือเราควรจะต้องป้องกันนะครับลดความเสี่ยงเรื่องมะเร็งถ้าเรารู้ว่าปัจจัยเสี่ยงของมะเร็งปอดคือการสูบบุหรี่ ทำไมเราไม่ลดปัจจัยเสี่ยงเพื่อให้เราไม่เป็นมะเร็งปอด ถ้าเรารู้ว่าการดื่มเหล้าทำให้มีโอกาสเสี่ยงเป็นมะเร็งตับ ทำไมเราไม่ลดการดื่มเหล้าใช่ไหมครับอันนี้เป็นสิ่งที่ประชาชนจะต้องดูแลตนเอง เราจะต้องดูแลสุขภาพของตัวเองเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องอันที่สองก็คือ นอกจากกระบวนการการรักษาแล้วนะครับเรายังมีกระบวนการที่การให้วัคซีนป้องกันมีกระบวนการที่จะดูแลหลังจากป่วยแล้วเช่นหลายท่านที่ผ่าตัดนะครับเป็นมะเร็ง ต้องนอนอยู่บ้านที่นานๆนะครับมีสายอะไรต่างๆเยอะแยะ เรามีเจ้าหน้าที่ออกไปเยี่ยมบ้าน
อืม
นะครับเรามีเจ้าหน้าที่ออกไปดูแลทุกท่านที่บ้านโดยเป็นบริการที่คิดว่ามีความจำเป็นเพราะว่าท่านไม่สามารถที่จะนอนโรงพยาบาลได้อย่างตลอดนะครับ
ค่ะ
สุดท้ายครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ทราบว่าเราเป็นวาระสุดท้ายของชีวิต เรื่องนี้เป็นเรื่องที่สำคัญมาก เราเองก็คงอยากจะอยู่กับครอบครัวอยากจะใช้ชีวิตช่วงเวลาสุดท้ายอย่างมีความสุขนะครับ สำนักงานก็ได้ ร่วมมือกับโรงพยาบาลนะครับ จัดโครงการจัดการรักษาที่เรียกว่าการทำการรักษาแบบประคับประคองนะครับ
เราย้ำกันเสมอนะคะมะเร็งนั้นไม่ร้ายถ้าเรามีความรู้เราก็ป้องกันได้นะคะอันนี้คือเรื่องของการคัดกรองค่ะทีนี้ในแง่ของการจะไปใช้บริการบ้างเรามีบัตรอยู่กับมือเนี่ยนะคะซึ่งปัจจุบันใช้บัตรประชาชนก็ได้แล้วนะคะในการไปใช้บริการเนี่ยต้องมีขั้นตอนวิธีการยังไงบ้างคะ
เมื่อเราเริ่มสังเกตอาการผิดปกตินะครับหรือเราไปตรวจคัดกรองตามหน่วยบริการที่ออกบริการเราหรือเราเดินเข้าไปหน่วยบริการนะครับ อันดับแรกผมอยากจะให้ไปใกล้บ้านก่อนนะครับท่านที่มีบัตรประชาชนนะครับถ้าท่านยังไม่ทราบว่าหน่วยบริการใกล้บ้านของท่านคือคือหน่วยบริการอะไรให้สอบถามที่หมายเลขสายด่วนหนึ่งสามสามศูนย์นะครับกดไปหนึ่งสามสามศูนย์นะครับแล้วจะมีระบบอัตโนมัติตอบรับ แล้วกดเลขสอง นะครับหนึ่งสามสามศูนย์แล้วกดสองระบบอัตโนมัติจะจะแนะนำท่านนะครับให้กดเลขสิบสามหลัก นะครับทำตามระบบไปเนาะแล้วก็จะบอกว่าหน่วยบริการใกล้บ้านของท่านคือที่ไหน
ค่ะ
ถ้าเราโชคไม่ดีครับ เข้าไปหน่วยใกล้บ้านแล้วพบว่าเป็นมีความเสี่ยงหรือมีเนื้อร้ายเกิดขึ้น คุณหมอจะทำหน้าที่ส่งนะครับตามศักยภาพของหน่วยบริการนะครับเช่น ในกรุงเทพถ้าบัตรของเราขึ้นอยู่กับคลินิกนะครับมีหน่วยบริการรับส่งต่อเป็นโรงพยาบาล คลินิกก็จะส่งต่อตัวเรานะครับเข้าไปตรวจเพิ่มเติมในโรงพยาบาล ถ้าโรงพยาบาลขนาดเล็ก รักษามะเร็งไม่ได้ก็จะส่งตัวเข้าโรงพยาบาลขนาดใหญ่เพื่อที่จะผ่าตัด ให้ยาเคมีบำบัดหรือฉายแสงตามระบบนะครับ ถามว่าทำไมไม่ให้เดินเข้าโรงพยาบาลขนาดใหญ่เลย นะครับทุกท่านที่เคยไปโรงพยาบาลขนาดใหญ่ท่านก็จะพบสภาพเดียวกันก็คือความแออัด
คนเยอะมากค่ะ
คนไข้เยอะ คนไข้ที่จะเข้าถึงบริการจริงๆจะต้องรอคิว นะครับแทนที่จะได้ผ่าตัดโดยรวดเร็วต้องรอคิวอันเนื่องมาจากทุกคนเชื่อมั่น แล้วก็ เรียกว่าแห่เนาะแห่เข้าไปในโรงพยาบาลขนาดใหญ่เพราะฉะนั้นระบบส่งต่อครับน่าจะเป็นคำตอบว่าเมื่อไรก็ตามเราเชื่อมั่นโรงพยาบาลหน่วยบริการที่อยู่ใกล้บ้าน เขาส่งตัวเราไปรักษานะครับแล้วก็ จะเป็นลำดับขั้นขั้นๆไป
ค่ะ
ทีนี้หลายท่านอาจจะเจอปัญหาว่า ต้นสังกัดน่ะเป็นโรงพยาบาลขนาดเล็กๆเขาไม่ยอมส่งตัว
อืม
นะครับ ผมคิดว่าการไม่ส่งตัวอาจจะมี สองสาม สาเหตุนะครับ อันที่หนึ่งคุณหมอประจำคลินิกหรือประจำโรงพยาบาลเล็กดูแล้วว่า ไม่น่าจะเป็นเรื่องร้ายแรง นะครับก็เลยไม่ส่งตัวต้องพูดคุยกันนะครับต้องทำความเข้าใจกันให้กระจ่างนะครับว่าเกิดอะไรเกิดขึ้นอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปโทษคุณหมอว่าไม่ยอมทำไมไม่ยอมส่งตัว
อา
ทั้งๆที่เราคิดว่าร้ายแรง
ค่ะ
ประเด็นที่สองก็คืออาจจะมีบางแห่งครับกังวลเรื่องค่าใช้จ่าย สำนักงานก็พยายามแก้ไขเรื่องค่าใช้จ่ายนะครับโดยการให้ต้นสังกัดรับภาระตรงนี้น้อยที่สุดเท่าที่จำเป็นนะครับแต่เรียนว่าระบบอาจจะยังไม่สมบูรณ์นัก นะครับค่อยๆพัฒนาไป อนาคตข้างหน้าเราจะแยกระบบการเงินในกลุ่มโรคร้ายแรงให้ชัดเจนขึ้น
ค่ะ
พอชัดเจนขึ้นคนไข้สามารถเข้าถึงหน่วยบริการขนาดใหญ่ได้ดีขึ้นนะครับก็ก็จะเป็นคำตอบว่า ปัญหาเรื่องการไม่ยอมส่งตัวเนี่ยคงจะหมดไปครับ
ค่ะแต่เบื้องต้นแล้วสถานพยาบาลที่ระบุไว้ในสิทธิ์ของเราเนี่ยนะคะเราเป็นคนเลือกเองหรือว่าระบบจะจัดสรรให้เราคะ
ครับในกรุงเทพมหานครนะครับเมื่อเรามีหน่วยบริการ ที่เราที่เราสังกัดแล้วนะครับเรียกง่ายๆอย่างนั้นละกันเช่นคลินิกที่อยู่ตรงนี้นะครับ เป็นคลินิกที่อยู่ไกลบ้านเราเหลือเกิน นะครับให้ไปที่สำนักงานเขตนะครับปรึกษาเจ้าหน้าที่เราจะมีคลินิกนะครับให้เลือกนะครับแต่เรียนว่ามีเฉพาะบางพื้นที่นะครับ บางพื้นที่เนี่ยเรายังหาหน่วยบริการได้ไม่ครอบคลุม
ค่ะ
เนื่องจากว่าพื้นที่กรุงเทพใหญ่เหลือเกินคนเยอะเหลือเกินนะครับสามล้านแปดแสนกว่าคนที่ใช้บัตรทอง
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้น ความ สะดวกบางอย่างอาจจะไม่สะดวกบ้างนะครับอันนี้เป็นข้อจำกัด สำนักงานเองก็พยายามแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ครับด้วยการเชิญโรงพยาบาลที่มีศักยภาพเช่นโรงพยาบาลเอกชน
ค่ะ
นะครับที่เขามีชื่อเสียงเขารักษามะเร็งได้ โรงพยาบาล เอ่ยชื่อแล้วจะจะคุ้นเคยครับเพราะเป็นโรงพยาบาลขนาดใหญ่โรงพยาบาลดัง
ค่ะ
เข้ามาร่วมนะครับอยู่ในระหว่างการเจรจานะครับถ้าเป็นต่างจังหวัดจะมีโรงพยาบาลอำเภอ เป็นหน่วยบริการที่อยู่ใกล้บ้านท่านอยู่แล้วนะครับอันนั้นก็หายห่วงได้ว่ามีหน่วยบริการแน่ๆ
ค่ะ อันนี้ถามเผื่อคุณผู้ชมทางบ้านด้วยที่นี่ด้วยนะคะว่าบางคนเนี่ยอาจจะไม่เคยใช้สิทธิ์นี้มาก่อนเลยนะคะแล้วก็อาจจะไม่เคยทราบด้วยว่าสถานะสิทธิของตัวเองเป็นยังไงบ้างในเรื่องของหลักประกันสุขภาพเนี่ยสามารถตรวจสอบสิทธิ์ยังไงได้บ้างไหมคะ
หลักการง่ายๆครับท่านมีโทรศัพท์เคลื่อนที่หรือโทรศัพท์บ้านอยู่ในมือแล้วนะครับย้ำอีกครั้งว่าให้กดหนึ่งสามสามศูนย์นะครับไม่ต้องรอเจ้าหน้าที่รับสายนะครับ มันมีระบบอัตโนมัติที่คอยตอบรับอยู่แล้วนะครับให้กดสองระบบอัตโนมัติจะบอกให้เรากดเลขสิบสามหลัก แล้วก็ตามด้วยเครื่องหมายสี่เหลี่ยม นะครับแล้วระบบจะยืนยันเลขที่เรากด เมื่อเรายืนยันว่าเป็นเลขที่เรากดจริงเป็นเป็นเลขประจำตัวของเราระบบจะตอบเลยครับว่าหน่วยใกล้บ้านของเราคือคือที่ไหนนะครับแล้วเราก็ไปติดต่อหน่วยใกล้บ้านนะครับเช่นหลายท่านอยู่ต่างจังหวัดอยู่เดิม
ค่ะ
แต่ย้ายมาอยู่กรุงเทพยี่สิบกว่าปีละสามสิบปีละ ไม่รู้ไม่แน่ใจว่าเป็นหน่วย ที่ เราดูแลอยู่ในกรุงเทพไหม นะครับใช้ระบบบริการตอบรับอัตโนมัตินะครับ
ค่ะ
หรือถ้าท่านไม่แน่ใจสำนักงานเขตอยู่ใกล้บ้านเดินไปสำนักงานเขตครับมีเจ้าหน้าที่นะครับหรือท่านอยู่ใกล้คลินิก
ค่ะ
เดินไปคลินิกนะครับช่วยตรวจสอบสิทธิ์ให้หน่อยว่าสิทธิ์ของเราขึ้นอยู่กับใคร อีกสองสิทธิ์ครับที่อาจจะละเลยไม่ได้ก็คือสิทธิ์ข้าราชการนะครับซึ่ง ผมเชื่อว่าผู้ที่มีสวัสดิการข้าราชการคงทราบอยู่แล้วว่าตัวเองมีสิทธิ์ อีกสิทธิ์หนึ่งคือประกันสังคมนะครับก็สอบถามที่สายด่วนประกันสังคมของท่านนะครับท่านก็จะทราบว่าสิทธิประโยชน์ของท่านที่จะใช้การบริการเรื่องมะเร็งหรือโรคอื่นๆเป็นอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะสามารถตรวจสอบสิทธิ์ของท่านได้นะคะหมายเลขหนึ่งสามสามศูนย์นะคะสายด่วนของสปสชนะคะซึ่งมีการให้สิทธิ์ที่ครอบคลุมการตรวจคัดกรองการรักษามะเร็งนะคะดูแลแบบองค์รวมเลยทีเดียวนะคะวันนี้ขอบคุณมากนะคะที่คุณหมอให้มามาให้ความรู้กับคุณผู้ชมในวันนี้นะคะขอบคุณค่ะ
อยากจะให้พี่ช่วยบอกเล่าประสบการณ์ เกี่ยวกับว่าตอนแรกที่เรารู้เนี่ยว่าเราเริ่มเป็นมะเร็ง เรามีวิธีการดูแลรักษาตัวเองยังไงให้หายขาด แล้วก็ทั้งทางด้านจิตใจ แล้วก็ทางด้านร่างกายให้เรามีร่างกายที่ดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เดี๋ยวขอถามพี่รัตฤดีก่อนเลยค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยตอนแรกเลยนะคะ ไม่ได้เข้าโครงการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกนะคะโครงการแรกที่เข้าของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์เนี่ยก็คือโครงการคัดกรองมะเร็งตับนะคะ
ค่ะ ค่ะ
และผลสืบผลจากคัดกรองมะเร็งตับแล้วเนี่ยเราก็มีเกิดความประทับใจ สำหรับโรงพยาบาลนี้ในการดูแลรักษาเป็นอย่างดีนะคะก็เลยพอปีถัดมาเนี่ยมามีโครงการคัดกรองมะเร็งปากมดลูกเนี่ยก็เลยคิดว่าอยากจะมา
อืม
ตรวจดูบ้างใช้สิทธิ์ดูบ้างก็ตอนแรกคุณหมอบอกว่าขอตัดชิ้นเนื้อเราก็คิดว่าโอ้คงไม่เป็นอะไรมากอาจจะมีความผิดปกติเพียงเล็กน้อยใช่ไหมคะเอ๊ะคุณหมอก็ไปตัดชิ้นเนื้อเสร็จแล้วคุณหมอก็นัดอีกนะคะ
ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
นัดอีกว่าขอขอผ่าตัดผ่าตัดย่อยเป็นว่ารู้สึกว่าเซลล์มันผิดปกติ
อืม
ขอขอตรวจให้ละเอียดอีกทีหนึ่งว่า ความผิดปกติของเซลล์เนี่ยมันเป็นยังไงบ้างหมอขอผ่าตัดก็เป็นผ่าตัดครั้งหนึ่งแล้วนะคะก็ผ่าตัดผ่าตัดแล้วคุณหมอก็เลยอีกเดือนหนึ่งคุณหมอโทรมาแจ้ง มาแจ้งให้ทราบว่า
อืม
เป็นมะเร็งว่า เป็นเป็นสิทธิพิเศษมากมากเลยที่ได้เข้าโครงการของโรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะคะโครงการคัดกรองมะเร็งเนี่ยเป็นสิทธิพิเศษที่ดีดีดีมากๆเลยแล้วก็การดูแลของคุณหมอและคุณพยาบาลเจ้าหน้าที่ทุกท่านนะดูแลได้เป็นอย่างดีและเราเองก็ต้องปรับตัวเราเองด้วยปรับทัศนคติความคิดใหม่ถ้าเราไปจมอยู่กับว่า
ค่ะ
เราไปจมว่าโอ้เราเครียดจังเลยเราเป็นป่วยแล้วเราไม่มีกำลังใจเราเราไม่อยากอยู่ละอะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะแบบว่า มันก็อาจจะแบบ จิตใจหดหู่ใช่ไหมคะก็ส่งผลถึงระบบภายในด้วยแต่สิ่งสำคัญนะคะก็คือตัวของเราเองนี่แหละค่ะ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ตัวของเราเองเนี่ยสำคัญที่สุดเลยว่าเราต้องให้กำลังใจกับตัวเราเองให้มากที่สุด
อืม ค่ะ
ผมก็คิดอยู่ว่า ยังไงนะ เราจะหาเงินไปตรวจหาโรคมะเร็งบ้างแต่ผมไม่มีโอกาสครับเพราะผมอยู่
อืม ค่ะ
กันดารมากครับ
ค่ะ
เงินก็ไม่มีอย่างเงี้ย
อืม
คือทำไร่ทำนาเป็นต้นอ่ะแต่พอดีมีโครงการของเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์นี่แหละครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่เข้าไป ให้พวกผมได้ลืมตาอ้าปากว่าเออมีโครงการเข้ามาตรวจเชลล์มะเร็งต่างๆคัดกรองพวกนี้ พอดีผมก็สมัครเข้าไปฮะ เพราะผมคิดว่าโชคเข้าข้างผมแล้วเพราะผมได้เข้าโครงการนี้พอดีไปตรวจก็เหมือนที่พี่ว่า
อืมค่ะ
ครั้งแรกก็มีจุดเล็กๆที่ท่อน้ำดีของผม แต่ผมผมดีใจมากที่เจอครับผมผมไม่เคยหวั่นวิตกกับมันเลยไม่กลัวเลยครับ
ไม่ไม่ได้กลัวไม่ได้ท้อแท้ใช่ไหมคะ
ผมดีใจซ้ำไปผมบอกว่าผมสู้ ผมไม่กลัวเลยครับเพราะผมรู้ว่าผมเป็นไง
ค่ะ
ผมจะรักษาหายได้ครับ
อืม ค่ะ
ผมคิด ว่าหายขาดแน่นอนเพราะเริ่มแรกไงครับเพราะผมไม่มีอาการอะไรเลยอะทำงานตามปกติ พอดีก็ ตรวจครั้งที่สามมาเช็คที่โรงพยาบาลจุฬาภรณ์นะครับเจ้าฟ้าเนี่ย พอดีหมอนัดให้ผมมาผ่าเลยครับ
ค่ะ
ผ่าตัด ก่อนที่จะผ่าหมอบอกบอกผมหมดว่าจะผ่าเอาท่อน้ำดีออกนะเพราะมันมีก้อนเนื้ออยู่ ผมก็ครับผม พอดีรับปากบอก ผมก็รู้ว่าจะต้องตัดเอาดีทิ้งหมอบอก
ค่ะ
ตัดเอาท่อเอาดีทิ้งทั้งหมดเลยครับผมไม่มีดีฮะตอนนี้ เป็นคนที่ไม่มีดีไม่เหมือนไม่เหมือนใครครับกลับไปบ้านผมก็ปฏิบัติตัวตามที่หมอสั่งว่าเออสุกๆดิบๆห้ามกินนะ
อืม
ควบคุมเรื่องเหล้าเรื่องอะไรผมก็ทำตามหมอทุกอย่างครับ เพื่อจะให้ร่างกายผมสมบูรณ์ปกติเหมือนเดิมครับ
ค่ะกะทิอยากจะให้พี่รัฐฤดีเนี่ยช่วยฝากแล้วก็ให้กำลังใจสำหรับคนที่กำลังป่วยเป็นโรคมะเร็งให้หายขาดเหมือนพี่ที่แบบว่าตอนนี้แข็งแรงแล้วนิดนึงค่ะ
ค่ะก็อย่างที่ เรียนไปเบื้องต้นแล้วนะคะว่ากำลังใจของเรานี่แหละเป็นสิ่งที่สำคัญนะออกกำลังกายก็สำคัญด้วยนะคะการออกกำลังกายก็สำคัญด้วยเช่นกันแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดอีกอย่างหนึ่งก็คืออาหารเรื่องอาหารการกินเนี่ยนะคะตามใจปากก็ลำบากใจตัวนะคะพี่น้องแล้วก็ทำให้
ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งเขามีคำพูดว่า you are what you eat ใช่ไหมคะ
ค่ะ
คุณก็เป็นอย่างที่คุณกินบางทีเราป่วยเพราะเรากินนี่แหละค่ะเพราะเราตามใจปากนี่แหละค่ะ
ค่ะ